กระทงขนมปังหลายพันใบ ถูกปั้นแต่งด้วยพลังศรัทธาของชาวบ้านและพระวัดธัญผล อำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี เพื่อเตรียมรับเทศกาลลอยกระทงที่จะมาถึง ช่วง 7 วันก่อนเทศกาลลอยกระทงนะคะ ชาวบ้านก็จะมาร่วมกันทำกระทงขนมปังค่ะ ที่สามารถย่อยสลายง่ายแบบนี้แหละค่ะ เช้าของทุกวันสำเนียงและเพื่อนบ้านจะมานวดแป้ง ก่อนจะรีดให้เป็นแผ่น ใส่ลงในชามขนาดต่างๆ ประกบเข้ากับกลีบกระทง จากนั้นก็นำไปอบเพื่อให้แป้งแข็งตัว ตามด้วยธูปเทียนและดอกไม้ แม้สีสันจะไม่สวยงาม แต่กระทงขนมปังกว่า 5,000 ใบ ก็สามารถจำหน่ายได้หมดภายในเวลาเพียง 3 ชั่วโมงเท่านั้น เพราะประชาชนส่วนใหญ่มองว่า นอกจากจะได้ลอยกระทงเพื่อขอขมาพระแม่คงคาแล้ว ก็ยังได้ทำบุญอีกต่อหนึ่งด้วย
ก็สัตว์น้ำที่หน้าวัดเนี่ยมันมีปลาสวาย มีปลาสวายมั่งตะเพียนมั่งอะไรเงี้ยจะขึ้นมาทานได้ มีประโยชน์หลายอย่างเพราะทุกคนก็ตั้งใจว่า จะให้อาหารปลาอยู่แล้วก็ซื้ออันเนี้ยทำบุญได้2 ต่อ
ด้านเจ้าอาวาสวัดธัญผลก็ยอมรับว่า การผลิตกระทงขนมปังมีต้นทุนต่ำกว่ากระทงใบตองถึงครึ่งต่อครึ่ง สร้างรายได้เข้าวัดจำนวนมาก อีกทั้งปัญหาขยะจากเศษกระทงและน้ำเน่าเสียก็น้อยลงตามไปด้วย เพราะกระทงขนมปังจะถูกปลากินจนหมด
ถ้าที่เป็นวัสดุที่เป็น ใบตองเนี่ย พอทำเหลือปั๊บ กระทงข้างนอกมาขายเยอะทางวัดเหลือพอเหลือเสร็จแล้วเนี่ยเน่าแล้วทิ้งแล้วเสียหายหมดเลย ใช่ไหมปลาก็กินไม่ได้ เป็นขยะอย่างเดียว แล้วเสร็จแล้วเราก็ต้องไปช้อนขยะขึ้นจากในคลองขึ้นมาอีกใช่ไหม เอาแต่พอเรามาเริ่มตรงนี้ปั๊บเนี่ยพอทำขึ้นมา โหมันอะไรมันจะดีอะไรคันนี้โชคหลายชั้น
กระทงขนมปังที่ย่อยสลายง่าย จึงกลายเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับการสืบสานประเพณีไทยอย่างเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม นฤดล ยุกิจภูติถ่ายภาพ ทิพย์สุดาชาดี รายงาน